การเข้าไปดูวิธีสร้างแพทเทิร์นทางช่องแบ่งปันทำตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่หาคลิปวิดีโอการสร้างแพทเทิร์นนะคะเวลาก้อยโพสต์ลงไปนะคะทางช่องมีเพื่อนๆหลายท่านหาไม่เจอว่าจะเข้าไปดูได้ตรงไหนการเข้าไปดูนะคะเพื่อนๆขาเป็นช่องแบ่งปันนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเข้าไปที่หน้าหลักของช่อง Warunee สอนสร้างแพทเทิร์นนะคะตรง Facebook เลยนะคะตรงเพจนะคะกดเข้าไปนะคะ มันจะมีหลายท่านที่แชร์ออกไปนะคะเป็นเพจเป็นช่อง Warunee สอนสร้างแพทเทิร์นนะคะเป็นรูปหน้าปกโปรไฟล์เป็นรูปโบและรูปดอกไม้นะคะสีม่วงหรือสีเหลืองนะคะจิ้มลงไปตรงรูปโปรไฟล์เลยนะคะ พอเราเข้าไปเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะรูปโปรไฟล์ Warunee สอนสร้างแพทเทิร์น รับสร้างแพทเทิร์นตามแบบตามไซส์นะคะพอกดตรงรูปโปรไฟล์เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะจะขึ้นรูปทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะแล้วเลื่อนขึ้นไปนะคะเพื่อนๆค่ะเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะคะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมมันจะมีเขียนว่าโพสต์เกี่ยวกับเพิ่มเติมเพื่อนๆกดนะคะคำว่าที่เขาเขียนว่าเพิ่มเติมตรงจุดนี้นะคะกดเลย พอกดเสร็จนะคะเขาจะเป็นรูปแบบนี้ นะคะ เห็นตรงนี้ไหมที่เขียนว่าวิดีโอรูปภาพถ้าเพื่อนๆอยากดูรูปภาพที่ก้อยโพสต์ลงไปในงานการตัดเย็บเสื้อผ้าก็กดตรงนี้เลยนะคะเพื่อนขารูปภาพ มันก็จะเป็นรูปภาพที่ก้อยโพสต์ชิ้นงานที่ก้อยทำนะคะลงไปก็จะโพสต์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่างานของก้อยให้ทำแต่ละชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากดูรูปภาพเพื่อนๆอยากดูคลิปวิดีโอการสอนสร้างแพทเทิร์นนะคะเพื่อนๆก็กดจิ้ม นะคะ กดจิ้มตรงคำว่าวิดีโอนะคะตรงนี้ วิดีโอนะคะพอจิ้มลงไปนะคะ แล้วเลื่อนขึ้นไปก็จะมี คลิปวิดีโอแต่ละแบบแต่ละทรงการสร้างแพทเทิร์นเสื้อปกกล้วยหอมเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมีคลิปวิดีโอ มีเป็นร้อยๆคลิปเลยนะคะวิธีสร้างแพทเทิร์นเสื้อแบบต่างๆกระโปรงผ้าถุงสำเร็จกางเกงขาสั้นกางเกงแฟชั่นการสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อทุกสิ่งทุกอย่างเทคนิคการตัดเย็บการสร้างแพทเทิร์นจะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นช่องแบ่งปันเพื่อนๆเลื่อนหาเลยค่ะจะมีภาพหน้าปกแล้วก็จะมีชื่อนะคะการทำการสร้างแพทเทิร์นกางเกงเอวต่ำเอวสูงการวัดตัวนะคะ เทคนิคการวัดตัวเทคนิคการสร้างแพทเทิร์นนะคะเลื่อนขึ้นไปจะมีคลิปวิดีโอให้ดูเป็นร้อยๆคลิปนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่หาไม่เจอนะคะให้ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี เป็นคลิปสั้นนะคะคลิปสั้นคลิปเรียวนะคะเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูเหมือนเดิมนะคะการดูก็จะแบบนี้ นี่ค่ะ กดเคลียร์ ก็เจอคำว่าเพิ่มเติมก็จะไปเจอจะมีให้เลือกนะคะให้เลือกดูว่าเราจะดูคลิปวิดีโอหรือจะดูรูปภาพ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปวิดีโอแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นหรือแบ่งปันการตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อนๆก็กดจิ้มเข้าไปตรงเขียนว่าวิดีโอถ้าเพื่อนอยากดูคลิปสั้นคลิปเรียวก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะเรียวนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปหา จะมีคลิปให้ดูเป็นพันๆคลิปเลยค่ะ นี่ค่ะทางช่องนะคะเป็นช่องแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่หาไม่เจอนะคะดูคลิปวิดีโอนี้ก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆขาเผื่อจะได้หาคลิปวิดีโอที่ก้อยลงให้ดูเป็นช่องสาธารณะนะคะเป็นช่องแบ่งปันเข้าไปติดตามชมได้เลยนะคะ